ของพระพุทธเจ้านะครับ ต้องรู้จักทุกข์ก่อน ถ้ารู้ตัวทุกข์แล้วเดี๋ยวตัวอื่นรู้รู้เองแหละ ทุกข์ก็คือสภาวะทนได้ยากครับ ถ้าทุกข์มากๆมันจะทนไม่ได้ ก็เหมือนเนี่ย เช่นเรายืนตากแดดเนี่ยร้อนๆความ ยืนนานๆอ่ะนะยืนทั้งวันก็ได้ ความรู้สึกว่าร่างกาย ผิวหนังเนี่ยเริ่มร้อนเนี่ยเป็นสภาวะทนได้ยาก ถ้ามันร้อนมากๆเนี่ย มันจะทนไม่ได้นะมันต้องหาทางดับทุกข์ นั่นแหละ เหมือนเส้นผม เส้นผม สีมันเป็นสีดำก่อน อ่าพอเกิดทุกข์มากๆมันทนไม่ได้มันต้องกลายเป็นสีขาว ผิวหนังเมื่อก่อนมันไม่เป็นแบบนี้ มันจะไม่เหี่ยวไม่ย่น สภาวะทนได้ยากของผิวหนังคือ สภาวะที่ว่า ต้องเต่งตึงตลอดนั่นแหละสภาวะทนได้ยากแต่ถ้าผิวหนังทุกข์มากๆมันต้องเหี่ยวต้องย่นทันที เพราะมันทุกข์มากๆแล้วมันมันต้องเปลี่ยน ครับ ทีนี้มาดูในหมวดของ ตา ตามองของสวยๆนานๆ ก็ไปเกิดสภาวะทุกข์ เริ่มทนได้ยากไงเริ่มเบื่อที่จะมองแล้ว ไม่เชื่อลองไปนั่งดูก็ได้ มองผู้หญิงสวยๆมองนานๆ ก็เอาอีก ก็อยากไปมองอย่างอื่นอีก ทุกอย่างเป็นเป็น คือพอมองอย่างนี้ ตา ตามองผู้ชายนานๆผู้ชายหล่อๆ ก็เบื่ออีก เว้นทุกข์อีก หู ฟังเสียงเพลงเพราะๆม่วนๆนานๆเอาลองนั่งฟังหรือยืนฟังนอนฟังอะไรก็ได้อิริยาบถไหนก็ได้ฟังสักสิบวันติดโดยไม่ลุกไปทำอะไรเลย จากเพลงที่เพราะๆจะกลายเป็นเพลงที่เซ็งแล้วก็ต้องรีบไปปิด ใช่ไหมครับ
ใช่
เออเพราะว่ามันเกิดความทุกข์แต่คนไปแต่กิเลสมันบอกว่าไง เออพอซะก่อนมันไอ้นี่เดี๋ยวไปทำอย่างอื่น มันจะไม่ให้กิเลสจะกลัวความรู้ที่เกิดคำว่าดับมากที่สุด กิเลสย่านคำนี้ กลัวคำว่าดับถ้ารู้คำว่าดับเมื่อไหร่ คือพ้นทุกข์เมื่อนั้น อันนี้คือเป็นอย่างนี้ดับคืออะไรดับคือนิโรธ นิโรธคือความดับทุกข์ ครับ ฟังเสียงชมล้วนๆ มุดว่ามีเสียง สามีภรรยา ตามประกบเราชม พูดจาชมทั้งวี่ทั้งวัน ไม่ต้องหลับต้องนอนกันล่ะ จะสุขหรือทุกข์ มันก็ต้องทุกข์แหละครับ เพราะว่ามัน
เครื่องดื่มเหรอครับ
มันมีสภาวะทนได้ยากคือเบื่อแล้ว
เครื่องดื่ม
<laughs> นี่ผมไม่ได้เอาเสียงด่านะเสียงด่าไม่ต้องพูดพูดถึงมันทุกข์อยู่แล้ว
อยู่ไอ
เอาเสียงอ่าเสียงอะไรเสียงชมเสียงชมล้วนๆเสียงชื่นชมคนแห่งมรรคเสียงชื่นชมสรรเสริญเนี่ยลองให้ชมทั้งวันเลย
อยู่หลังบ้านครับ
อัดซีดีไว้แล้วก็เปิด สายหูฟังก็ได้ให้ชมตัวเองไปทั้งวันเนี่ยเองชมไม่ไหวเลยโอ้ยจะถอดสายเฟี้ยงทิ้ง เพราะมันเกิดทุกข์มันเกิดความรำคาญเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความหงุดหงิดในรูหู ใจเป็นทุกข์
เออบ่เป็นหยัง
ต้องดับอีกแล้ว
คือคือกันแหละ
ดับตลอด
ตาวะ
ของหอม ที่ถูกใจล้วนๆนี่ก็
ไปก็บ่เป็นมื้อนั้น
ดมไปนานๆลองเอาแปะติด
ไปทางนี้บ่ได้
ยัดเข้าไปในรูจมูกของหอมอ่ะน้ำหอมก็ได้
ว่าสิไปอะนะ
<laughs> หายใจไม่ออกทุกอีก ได้หอมอยู่แต่มันเอายัดดูเดียวก็ได้อะลองดูจะได้เหลือไว้ ทุกอีกคือเอา
เพิ่นเขียนราคาเท่าไหร่
อืม
ร้อยยี่สิบ
ลิ้นบวกปาก
จ้าจ้าจ้า กลัวไม่ได้ทอนอ่ะ
อะไรอร่อย อาหาร ดีๆอร่อยล้วนๆลองนั่งโต๊ะจีนมีคนมาให้ หนึ่งสักห้าร้อยโต๊ะนั่งกินคนเดียว อ้วกแตกครับ มันทุกข์ต้องดับอีกแล้ว ต้องกระเพาะหรือว่านั่นเริ่มเบื่อ ต้องหนีลุกหนีเพราะกินไม่ไหว นี่ ขนาดอาหารดีๆอร่อยๆนะ นั่งอาริยบทนั่ง นั่งนั่งสบาย ห้าวันเป็นไง นั่งอย่างเดียวทุกข์อีกแล้วต้องคอยแก้ทุกข์โดยการปรับโยกย้าย เออเปลี่ยนอิริยาบถแต่การเปลี่ยนบางคนไม่รู้ อืม ทำไมต้องเปลี่ยน กิเลสบอกว่าชักเริ่มเบื่อท่านี้ เปลี่ยนท่านี้ไปดีกว่าจะหาความสุข มันมันย่านคำนี้ย่านคำว่าดับ กลัวคำว่าดับ นี่นอนสบายนอนห้าวัน ไม่ลุกไปทำอะไรมุดมีเงินหลายลองนอนดู ขยับเขยื้อนไม่ได้แล้วคนเป็นอัมพาตเขาอยู่ยังไง ทุกขนาดไหน จะได้รู้ ก็ต้องดับอีก เดิน ชอบมักเดินมักเอ่อ <laughs> ชม เดินกับทุกข์คือเก่าเออต้องดับคือเก่าต้องเปลี่ยนอ่ะต้องคอยแก้ทุกข์ไปเรื่อยๆครับแก้ทุกข์โดยการยืนเดินนั่งนอน วิ่งบ้างเอาวิ่งออกกำลังกายวิ่งทั้งวันก็ไม่ไหว อ่ะลองท่ากระโดดโลดเต้นบ้างเต้นตามเพลง เต้นทั้งวันเลยไหวไหม หมอลำเซิงม่วนๆฟ้อนเข้าไป <laughs> ฟ้อนไม่ไหวหรอกครับต้องหนีทุกข์โดยการหยุดฟ้อนแต่กิเลสบอกว่าไงเออพอแล้วอ่ะถูกแล้ว เดี๋ยวหยุดไปกินข้าวกินปลาซะก่อนนั่งคุยกับผมก่อน แต่ไม่ยอมให้รู้คำว่าดับนะ กิเลสปกปิดคำว่าดับไหม เออต้องดับทุกข์กลัว กลัวคำว่าดับทุกข์ อันนี้จะมาดูง่ายๆนี่จมูก จมูก หายใจเข้าอย่างเดียวเป็นไง ทุกข์อีก เออ ต้องเกิดดับเกิดดับตลอดเพื่ออะไรเพื่อความอยู่รอดนะนะ ต้องเกิดดับตลอด อันนี้จิตใจ เออ ดีใจทั้งวันก็ทุกข์อีกอะ เลยเชื่อเรามีคนอ่าจ้างสักล้านหนึ่งไปนั่งหัวเราะให้เพื่อนฟังเศรษฐีนะแบบดีใจดีมากอยากให้ได้เลยเงิน นั่งหัวเราะทั้งวันแต่ห้ามลุกไปไหนนะให้หัวเราะให้เพื่อนมีความสุขทั้งวัน มีใครกล้ารับจ้างไหม เขาเขากลัวเศรษฐีเขาเขาเขาไอ้นี่นะมีความสงสารเราอยากให้เราได้เงินเนี่ยคือให้มีความสุขตลอด มันสุขหรือมันทุกข์ยังไม่รู้เลย คงจะทุกข์ก็มากกว่าผมว่าต้องดับการหัวเราะทันทีอ่ะ ไม่เอาก็ได้เงินอ่ะหนีดีกว่า ผมไม่เอาแล้วก็จะ <laughs> ถ้าเรา ให้เป็นล้านก็ไม่เอา มันทำไม่ได้หรอกเพราะมันทุกข์ขนาดยิ้มอย่างมีความสุขยิ้มทั้งวันยิ้ม ยิ้มยิ้มก็ยังทุกข์อีก ไม่มีอะไรครับ จิตใจเศร้าโศกทั้งวันก็ไม่ได้ต้องดับ เฉยเฉยทั้งวันอยู่ในฌานสี่ทั้งวันได้ไหม ไม่คิดอะไรเดินดับความปรุงแต่งไม่ใช่เข้าเอ่อถ้าเป็นพระอรหันต์ออกเออเข้านิโรธสมาบัติได้ปฏิสัมภิทาญาณนะนะ น่าจะทำได้อยู่ ระดับพระพุทธเจ้า แต่ปุถุชนแบบผมเนี่ยทำไม่ได้ อืม ทำไม่ได้ ว่างๆก็เถอะ มันคอยคิดนู่นคิดนี่ตลอดนะนะ <coughs> ทีนี้เราจะดูว่าเราจะดับความคิดยังไงเดี๋ยวไปเอาต้นกล้วย